สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ เต้มอเตอร์รถมือสองของคนมีสไตล์ครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถเก่ารถใหม่ รถวินเทจ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกประเภทนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Honda Dream นะครับ Dream 100นะครับ รถ สีเป็นสีมังคุดนะครับ รถแห้งๆเดิมๆเลยเดี๋ยวมาดูรอบคันเลยครับ สภาพภายนอกก็มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ มีบางจุดมีแตกบ้างแต่ไม่ได้น่าเกลียดครับ โดยรวมแล้วรถยังสวยครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีขับใช้งานได้ปกติประหยัดน้ำมันนะครับ รุ่นนี้ Honda Dream ท้ายมนนะครับที่เขาเรียกกัน คลุสภา ใครหารถใช้งานรถขับเล่นรถออกทริป ราคาไม่แพงคันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ ลองให้ฟังเสียงเครื่อง นะครับ ระบบไฟติดครบครับ ไฟเลี้ยวติดครบครับ รถขับใช้งานได้ปกติ เลข เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เอาไปโอนขนส่งได้เลยครับ รถเดิมๆแห้งๆ ใครหารถใช้งานรถขับเล่นฝากไว้พิจารณา1คันครับผมกับเจ้า Honda Dream 100ครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ